ค่ะ วันนี้คือว่าสิพาน้องเลออนไปย่างเล่นแหมเมื่อกี้นี่แดดก็ออกอยู่ค่ะ <laughs> แดดบ่มีแล้วค่ะ โอ้โอสั่นน้องเลออนว่า อืม ได้ออกมาแล้วแหม เอาล่ะ ไปจากเขาเนาะลูกเนาะ ไปจากเขาเนาะลูกเนาะ <laughs> ไปนั่งเล่นจากเขากับบ่ได้นั่นหรอกค่ะนั่งใส่รถไป แต่ว่านี่ก็ในในก็อุ่นอยู่เด้อค่ะ น้องบ่ได้หนาวบ่ได้หยัง บางเทื่อก็ได้ต้องพาน้องออกมาเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ละมื้อเพิ่นสิมีรถมาขายพวก ไส้กรอกพวกเอ่อบัวเนาะค่ะเนาะพวกเป็นไส้กรอกพวกเป็น เอ่อเนื้อพวกหยังซี้ค่ะก็สิมีรถมาขาย อันนี้ถังขยะที่ตั้งไว้นี่ก็คือ มื้อนี้สิมีรถเก็บขยะมาเก็บค่ะ เพิ่นก็เลยตั้งไว้ข้างหน้า แบบนี้ <laughs> ไปพาน้องเลออนไปย่างเล่นจักคราวก่อนค่ะมื้อนี้คันว่าค่ะสิไปพาน้องเลออนไป สนามเด็กเล่นไปเบิ่งดูค่ะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะสนามเด็กเล่นอยู่หมู่บ้านที่คันอยู่ค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ค่ะ ก่อนเราสิไปเบิ่งเอ่อ อัน สนามเด็กเล่นเนาะค่ะเนาะ พาน้องไปเบิ่งสนามเด็กเล่น ก็เลยพาน้องมาหาเป็ดค่ะ มาเบิ่งเป็ดที่น้องเคยมักเบิ่งเนี่ยค่ะ ลามึงเป็ดลูก มึงเป็ด มึงเป็ดลูก อันนี้ อืม รถเพิ่นมาเก็บขยะค่ะเห็นบ่ลูกหืม กาบกาบติล่ะ กาบกาบหืม นะคะสระน้ำที่ ที่เป็ด ลงเป็ด เอามาแบบธรรมชาติค่ะ กำลังจะลงน้ำแล้ว แต่มันนี่ก็ล้มๆนะคะ เห็นบ่ ลงน้ำแล้วหือ <laughs> ลงน้ำแล้ว ผ้าพันคอแม่ก็ถักให้ค่ะ คันถักผ้าพันคอให้ อืม หึ เมืองเป็ดค่ะเมืองเป็ด ไปเมืองใกล้ๆเนาะลูกเนาะ เห็นบ่ลูก เป็ดมันร้องอาบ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 สิลูก <laughs> เพราะว่าเป็ดมันเลาะมันมันอ่านร้อง อาบอาบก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 าบบอกว่าในเป็นอาบอาบ <laughs> หืมเป็ดมันร้องจังไหนลูก หืมเสียงเป็ดว่าจังไหนลูกหืม สนใจหลาย สนใจเป็ด เราสิไปลงบ่อใหญ่ล่ะค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเมืองไปเมืองสนามเด็กเล่นเนาะค่ะเนาะสิเป็นจังไดค่ะ อืม ย่างพาน้องย่างเล่นไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะอากาศก็ ก็ก็คือพออยู่บ่หนาวปานใดเดะค่ะ น้องเป็ดสิไปลงบ่อใหญ่ล่ะค่ะ ไปค่ะไปเมืองสนามเด็กเล่นนำกันค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ที่หมู่บ้านที่หมดขันอยู่ก็สิเป็น ต่อทางหน้าก็สิเป็นแบบบ้านติดกันนะคะแต่ว่าทางหลังก็สิเป็นบ้านแบบ เป็นหลังแบบนี้ค่ะ บ่ได้ติดกัน ทั้งนี้ค่ะสิเป็นบ้านแบบ แบบติดกันค่ะเป็นแบบหมู่บ้านติดกันเป็นหลังเป็นหลังไปเลยแต่ว่าทั้งนี้เพิ่นแบบ อยู่ห่างกันค่ะ อืมแบบนี้ค่ะ หมู่บ้านที่ขันอยู่นะคะ อากาศก็ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะเป็น เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนตกแล้วก็หิมะตกอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็ ก็ก็บ่ได้เชิงว่าหนาวปานใดค่ะคันคันว่ามื้อนี้นะคะ อืมฝนก็รินๆเด้อค่ะคัน ว่าสิพาน้องเลออนไปเมืองอั่น อั่นไปเล่นสนามเด็กเล่นแหมค่ะ ก็เป็นจั่งซี้ <laughs> หือ ก็เป็นจั่งซี้ลูก ตอนที่คันสิออกกำลังสิแต่งตัวแต่งหยังก็เห็นแดดนะคะคันก็เลย แต่งตัวแต่งหยังให้น้องเลออน ว่าสิพาออกมาข้างนอก บัดออกมาแล้วล่ะ <laughs> บ่มีแดดแหมค่ะก็สิว่าแหม <laughs> ก็เลยพาน้องเลออนย่างจักคราวค่ะ อืม นั่งเล่นก็ได้ดอกเนาะลูกเนาะนั่งอยู่ทั้งรถในรถ เข็น แต่ว่าในรถเข็นน้องก็อุ่นอยู่นะคะบ่ได้หนาว นี่ค่ะ เหมือนสายน้ำเนาะค่ะเนาะ บ่มี ทางไหลย้อนกลับ สิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราก็บ่สามารถกลับไปแก้ไขได้เนาะค่ะ เฮาก็ปล่อยให้เป็นบทเรียน แล้วเฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ คนน้อยเห็นน้ำ หืม นี่คือตะกี้น้องวิวก็เคยมาซ้อมบอลของ นี่นะคะ เดี๋ยวไปเมืองข้างในค่ะ มันเป็น อ่า ของซ้อมบอลน้ำพร้อมค่ะทางวิวเคยมาซ้อมบอลอยู่นี่ค่ะ นี่เป็นสนามบอลค่ะ หมู่บ้านอยู่อยู่หมู่บ้านนี่แหละค่ะ ตะกี้อั่น วิวก็มาซ้อมบอล วันนี้บ่อยากซ้อมแล้วค่ะ ก็เลยออก เขาก็อยากไปฝึกงานค่ะ อยากไปเฮ็ดงานนี่ค่ะ โอ้ยปีต้นแม่ลูก อืม <laughs> สนามเด็กเล่นปิดค่ะ อืม สนามเด็กเล่นปิดครับเลออน <laughs> เนี่ยค่ะสงสัยเพิ่นปิดปรับปรุง นะคะ ข้างในก็ ซ้ำน้องเลออนมันบ่บ่บ่ค่อยมีหม่องจะเล่นไหมค่ะ อ่าฮะ มีแต่อันนี้ล่ะค่ะ ที่เล่นได้ แต่ว่าเพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะ สนามเด็กเล่นที่ หมู่บ้านคันอยู่ค่ะ นี่นะคะ อืม และแล้วก็สนามเด็กเล่นของเราก็ <laughs> ปิดค่ะ <laughs> เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่ค่ะ ก็เลยปิดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อากาศกะ กะเดี๋ยวกับฝนเดี๋ยวกับนั่นนี่เลยนะคะ แล้วก็ลมค่ะ ลม คันกะสิได้พาน้องเลออนกลับบ้าน <laughs> ไปมั้งลูก ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ หืม นี่ หนูเลยบ่ได้เล่นแต่ลูก หนูเลยบ่ได้เล่นสนามเด็กเล่นเลยแต่ลูกหืม บ่ได้เล่นเลยแต่ครับ หืมเหรอ มันปิดนั่นล่ะเนาะอืมก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิเปิดค่ะบ่รู้ว่าตอนใดเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ หืม เพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นนั่นเลือกตั้งพยาบาลเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นได้พยาบาลใหม่แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย ปรับปรุง สนามเด็กเล่น ให้เด็กน้อยนั่นล่ะ มาลงเนาะ อ่ะยิ้มหวานๆหน่อย อ่ะยิ้ม อ่ะนับเลขให้แม่ฟังเนาะ นับเลขนับหนึ่ง หนึ่ง <laughs> สอง สาม สี่ ห้า อ่ะสวัสดีครับหรือยังครับ ค่ะห้า อ่ะบ๊ายบายก่อน อ่ะบ๊ายบายผมจะกลับบ้านแล้ว บอกบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผมจะกลับบ้านแล้วครับ เจ๊เจ๊ เอาบอกแม่ว่าให้ให้นั่งโต๊ะค่ะมีโต๊ะอยู่นี่ให้นั่งค่ะ เลยบอกว่าให้แม่นั่ง sitzen บอกเป็นภาษาภาษาเยอรมันค่ะ sitzen ค่ะกำลังสิเริ่มที่สิเว้านะคะ อืมเจ๊หนึ่ง sitzen ไปละค่ะ คลิปนี้คันกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ แต่ผู้ใดเข้ามาแล้วยังพันใดกดติดตามก็ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ คันขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเมืองคลิปเนาะค่ะเนาะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วอ่านบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย <laughs>